ไม่รู้ว่าปืนเนี่ยใครเป็นคนชักออกมาเพราะว่าไม่เห็นแต่ที่ว่าออกมาแล้วนะปืนนะอยู่ที่มือก็คือว่าตำรวจอะให้บอกว่าให้เอาปืนนะให้เขา ก็บอกกับเขาแหละว่าให้เอาปืนคืนให้ตำรวจเขาไปให้เขาไปเถอะ แค่ไม่นานนะไม่กี่นาทีอะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนอะนึกว่าตำรวจยิงขู่
พอออกมาก็
ออกมาสักพักหนึ่งก็คือว่าอยู่ด้วยกันนั่นแหละเพราะว่าแย่งปืนน่ะจะให้ตำรวจเขาแย่งปืนจากแฟนน่ะ ไม่ถึง10 นาทีเลยอะแต่เสียงปืนก็ดังขึ้น
ช่วงที่ยื้อยุดกันยื้อแย่งกันนี่นานไหมครับ
แต่ก่อนหน้านี้ไม่รู้อะแต่ช่วงที่ว่าหนูออกมานะไม่ถึง10
เอาเวลาที่แย่งปืนอ่ะ เออ
นาทีหรอก แค่แป๊บเดียวอะที่ว่าหนูออกมาเพราะว่าหนูซื้อของอยู่ข้างในอะไม่เห็น